เรียนคุณคนที่รัก การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หมายถึง สิ่งที่แหล่งที่มาเรียกว่า การอัปเกรดที่มีพลังจากสวรรค์ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นบนโลกขณะนี้ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นกระบวนการที่มนุษย์สามารถปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่มาได้อย่างเต็มที่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของมนุษย์ไปสู่ความรัก ความสงบ ความสุข ความกตัญญู ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการรับใช้ที่มากขึ้น การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยอัตลักษณ์เก่า และก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่ แต่สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร การขึ้นสู่สวรรค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณมักจะพยายามที่จะเติบโต และขยายตัว และวิวัฒนาการ กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ ช่วยให้มนุษย์ได้สัมผัสประสบการณ์อย่างเต็มที่มากขึ้น และแสดงจุดประสงค์ และศักยภาพของจิตวิญญาณของแต่ละคน วิญญาณเป็นนิรันดร์ และพยายามพัฒนาอยู่เสมอ เราวิวัฒนาการโดยการใช้ชีวิตตามจุดประสงค์ของชีวิต จุดประสงค์ของจิตวิญญาณของเราสำหรับการจุติมาบนโลกของเรา คือการเรียนรู้ เติบโต และพัฒนา การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นโอกาสการเรียนรู้ที่กว้างขวางสำหรับจิตวิญญาณ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นโอกาสของจิตวิญญาณ ในการแสดงออกอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จุดประสงค์ของจิตวิญญาณ คือการได้สัมผัสและแสดงออกถึงแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์อย่างเต็มที่ การขึ้นสู่สวรรค์เป็นวิวัฒนาการอันศักดิ์สิทธิ์ของจิตวิญญาณ การปลุกจิตวิญญาณ คือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางทางจิตวิญญาณครั้งใหม่ เป็นช่วงเวลา แห่งความกระจ่างชัด และอย่างรู้ ซึ่งมักถูกกระตุ้นโดยประสบการณ์อันลึกซึ้ง ซึ่งบุคคล จะได้รับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง และความเป็นอยู่ที่สูงขึ้น การตื่นขึ้นทางวิญญาณ มักมาพร้อมกับความรู้สึกเชื่อมโยงกับจักรวาล ที่มากขึ้น บ่อยครั้งผ่านความรู้สึกแห่งความรัก ความปีติยินดี สันติสุข หรือความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ที่เพิ่มขึ้น ตลอดจนความอ่อนไหว ทางวิญญาณ และจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้น ความรู้สึกผูกพันนี้ มักจะมาพร้อมกับความเชื่อมั่น ว่าตนอยู่ในภารกิจที่ต้องทำ หรือได้รับเลือกให้ทำงานที่สำคัญ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงคุณ ยุคทอง อยู่ที่คุณ ยุคทองอยู่ที่นี่ หลังจากฝึกฝนจิตวิญญาณมาหลายปี คุณอาจรู้สึกว่า ในที่สุดคุณก็อยู่ที่นั่น คุณอาจเห็นหลักฐานของความก้าวหน้า ทางจิตวิญญาณของคุณ ในรูปแบบ สัญชาตญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ปฏิสัมพันธ์ที่สงบสุขมากขึ้น กับผู้อื่น หรือความรู้สึกของความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ที่แผ่กระจาย ไปทั่วร่างกายของคุณ มันเป็นเหมือนความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในการทำงาน ผ่านอุปสรรคและรวมความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตาเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณมากขึ้น การตื่นขึ้นทางวิญญาณของคุณอาจบอบบาง การตื่นขึ้น ทางวิญญาณของคุณ อาจบอบบาง แต่ก็ยังสมควรได้รับการยอมรับ สัญญาณของการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ อยู่รอบตัวคุณ คุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ บนเส้นทางสู่สวรรค์ได้ดี เมื่อคุณรับรู้ ว่าความมหัศจรรย์ อยู่ในสิ่งเล็กน้อย พวกเขาอยู่ในรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ในความสุขของเด็ก ในความสูงส่งของผู้นำ ในความเมตตาของเพื่อน ความรักระหว่างชายหญิง ในความมหัศจรรย์ของพระอาทิตย์ขึ้น ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพล อดุลยเดช ต้นไม้ต้นหนึ่ง พวกเขาอยู่ในความงามของดนตรี ที่เร้าใจ ในการเต้นรำที่มีความสุขในการรูปไหลคลื่น ในมหาสมุทร ในความเงียบสงบ ในรัศมีที่คมชัดของรุ้ง ในความรักของศิลปิน ในความงามอันเรียบง่ายของดอกไม้ ในความสุขอันเงียบสงัดของพระอาทิตย์ตก ในความสง่างามของนักเต้น ในความเมตตา ของแม่ ในความอ่อนโยน ของผู้เป็นที่รัก ในการมอบของพ่อแม่ ในความบริสุทธิ์ของเด็ก การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นประสบการณ์การเปลี่ยนแปลง ในชีวิตคุณ อย่างไรก็ตาม ระดับที่การตื่นขึ้นทางวิญญาณ ส่งผลต่อชีวิตของบุคคลนั้น มีความแปรปรวนอย่างมาก แต่ทุกคนล้วนประสบกับการตื่นขึ้นทางวิญญาณ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาอย่างลึกซึ้ง การตื่นขึ้นทางวิญญาณ เหมือนกับปัญญา เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล ที่เป็นส่วนตัว และไม่ใช่ทุกคน จะประสบกับสัญญาณเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ทุกคนที่เคยประสบกับการตื่นขึ้นทางวิญญาณ เห็นด้วยกับอาการทั่วไป บางประการนี้ คือสัญญาณว่า คุณกำลังผ่านการปลุกจิตวิญญาณ และก้าวไปสู่การตรัสรู้ฝ่ายวิญญาณ คุณเข้าใจ และเชื่อในสิ่งมีชีวิตที่สูงขึ้น คุณสามารถเห็นภาพใหญ่ได้ คุณสังเกตเห็น สัญชาตญาณของคุณ คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับบางสิ่ง ที่สูงกว่าคุณเอง คุณสังเกตเห็นความฝันของคุณ มีความหมายมากขึ้น คุณต้องหยุดสนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับคุณ คุณต้องหยุดตัดสิน และวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น คุณตระหนักถึงความคิดเชิงลบของคุณ คุณเรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณกลายเป็นคนเสียสละมากขึ้น คุณพัฒนาความรู้สึกของวัตถุประสงค์มากขึ้น คุณยอมรับตัวเองและผู้อื่น คุณสังเกตเห็นว่าคุณมีเหตุผลมากขึ้น คุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีต คุณพบว่าตัวเองพูดว่าใช่มากขึ้น คุณยอมรับและให้อภัยมากขึ้น อดทนมากขึ้น คุณมีความตระหนักในตนเองมากขึ้น คุณมีความกล้ามากขึ้น คุณมีความสมดุลมากขึ้น คุณรู้สึกสบายใจกับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น คุณสังเกตเห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กน้อยมากขึ้น คุณเริ่มอยู่กับปัจจุบัน คุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอัตตาของคุณ คุณจะมีวิสัยทัศน์และประสบการณ์ลึกลับ คุณจะได้สัมผัสกับสภาวะของจิตสำนึกที่เพิ่มขึ้น คุณอาจรับรู้ถึงการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณ ผ่านความรู้สึกสงบภายในที่เพิ่มขึ้น และความสามารถที่เพิ่มขึ้นในการเชื่อมโยงกับผู้อื่นด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่กับคุณที่นี่ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ